นะถ้าลงไปสักสามข้อ สามข้อนี้ก็เสร็จสิครับ เออ อ่า สองแต้มนะเว้ยสองแต้มมานะ เออปล่อยปล่อยให้ให้มันหมดแรงก่อนให้หมดแรงก่อนให้หมดแรงก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออปล่อยให้มันหมดแรงก่อน เออใจเย็นเย็นให้หมดแรงก่อน
เห็น
โอเควันนี้เราจะมา ตกปลาอะไรพี่วัน
ปลานิล
ปลานิลดูกล้องนี้ ปลานิลนะเราจะมาเก็บแต้มกันนะอันนี้อันนี้มันนี่ อ่ะเห็นไหมเนี่ยดูหน้าตรงนี้เอง
เห็น
เห็นนะเห็นหน้าตัวเองนะ
ใช่
เออเราจะมาเก็บแต้มกันนะใคร ได้มากกว่าคนนั้นชนะนะเข้าใจไหม
ครับ ครับ
เออบ้านเข้าใจปะ
ใจ
โอเคเดี๋ยวจะมาลองกันนะเหยื่อ เหยื่อ
เหมือนครับ
เหมือนใช่ไหม เหยื่อมั่ว ลองกัน ของขิงก็จะเป็นเบสครับ แต่ใส่หน้าดินนะ นี่เบสหน้าดิน
ครูมันตอด
คิดว่าได้ไหม
อืม น่าจะได้
แก๊งหำดังเราเป็นไง
ดี
นะดีคิดว่าจะหำดังเหมือนเดิมไหม
ไม่
<laughs> โอเคเอา จริง นี่ในบ่อปลามันมีอยู่แล้วแหละ แต่ฝีมือมีไหม มีเปล่าฝีมือตา มีอยู่ขนาดไหน นะกินแล้วนะ
อุ้ยถ้านอนนาอย่างหนาวนะ
เออคุณเห็นเงาปลานะ เอ้า แดกทุน <laughs> ตาดึง ปลาแดกทุน
ได้เฉย
จริง ได้ได้เราไม่ไม่เบรกอะเบรกอะโอ้ยไม่ได้มาแล้วครับหนึ่ง
หนึ่งแต้มไม่ได้เด็กทุนครู
แรงแรงดีไหมแรงดีไหม อะไรเอ่ย โชว์หน่อยโชว์หนึ่งแต้มหน่อยดิ เออมาใกล้ๆนี่ เออ ต้าหนึ่งแต้มว่าวันนี้ หำด่างไว้ยัง
ยังครับ
เออโชว์โชว์นี่ครับปลานิลน้อย อ่ะปล่อยแล้วปล่อยปล่อย
นิดน้อยแต่
ลงแล้วนะเห็นไหมเล่นเลยนะ ยังครับมันยังไม่กิน การวัดทุนมันดูดีๆ นะถ้าลงไปสักสามข้อ สามข้อนี้ก็เสร็จสิครับ เออ อ่า สองแต้มนะเว้ยสองแต้มมานะ สองแต้มมานะเฮ้ยดูหน่อยดิ แกงต้าแกงต้า ตัวเดิมเปล่าเนี่ย
โอ้โหของครูเล็กอ่ะ
เฮ้ยขอไม่เกี่ยว อืมมันอยู่ที่เราวัด
ทำไมไม่ได้อะ
มันอยู่ขิงมันหน้าดิน ปล่อยไป โอเค อ่า
ง่ายเลย
ตอนนี้เราเอาได้สองต่อหนึ่งนะจ๊ะ สมนุนว่าไง อึ๊บไปเลยตรงกลางหน่อย
ได้ได้
โอ้ยอะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยเด้อ
โอ้โห
เรือเอาแล้วกันเนาะเรือ
สามีอาการ พวกนี้มัน โกงครู
ว่าห้ามคว้างไปตรงผมนะ
อุ้ยวันเอาแล้วครู
ไม่ได้มันสะไม่มีเขตจำกัด
เอาแล้วดิ
นุ้ยบอกมันทำไม
นู่น เห็นได้ยังตา
ไม่ถึงโกงอ่ะ
โกงอะไรล่ะ
มึงบอก
เอาก็มันเอาเองดู
เอออยู่ที่นู้น เห็นครูโยนได้ยัง
โอ้โห ราชการดิ
นู่นนู่นนู่นเรียบร้อยโอ้โห ไอ้สัสเลย หลุดได้วะ ลืมตึงสาย โอ้โหเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าหลุดนะถ้าหลุดไม่ได้แต้มนะ เฮ้ย
ทำไงดี
ทำไม
เอานี่ เอานี่
เฮ้ยหยิบวะ
ตาจับ
เฮ้ยสองสองมา ปลดด้วยปลดด้วยโชว์หน่อยโชว์หน่อยดิเฮ้ย โชว์หน่อยโชว์สวยๆดินี่เห็นไหม
ใหญ่มาตัวเนี้ย
สามศูนย์ป่ะตัวตัวใหญ่ไม่ใหญ่มากธรรมดา ไหนดูดิดูหน่อยดิ นี่ เออหาคันหาคันหา โอเค ปล่อยไปครับปล่อยไป นะครับพี่ว่าน
ตา
เอา
เจ้ามด ตามึงนู่นไหนเชี่ยค้างตาค้าง
ไหน
มึงไม่เห็นหรือไง
เออเห็นเห็น
นี่อะไรมัน
กิ่งกำลัง เออปล่อยปล่อยให้ให้มันหมดแรงก่อนให้หมดแรงก่อนให้หมดแรงก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออปล่อยให้มันหมดแรงก่อน เออใจเย็นเย็นให้หมดแรงก่อน ตาไปกวนเขาทำไมเออ
ของครูเร็ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ไม่ขึ้น เออให้หมดแรงก่อนชิงหลิวนะ เออเฮ้ยมันนะมันนะ วาดมันไป ไปครับกำลังไปอยู่ครับ กำลังไปอยู่รอให้หมดแรงอ่าหมดแรงแล้ว ดึงเข้ามา แค่นี้เองจับสาย ทำของใครของมันดิ
ตาของเราแล้วนะ
นั่นนะมาแล้วตามาแล้วตามาแล้วตาจมไปขนาดแล้วโอ้โหโอ้ย
กูมาทอง
ว้า โอ้ ไอ้ต้าได้ปลาทองมาตาดูดิไอเทมแร่ <laughs> สุดยอด โอ้เขา
ห้าแปดเป็น
ขาดห้าแต้มตอนนี้ยังสู้อยู่นะ พี่ว่านยังสู้อยู่เหนื่อยยัง จับมานี่เขาเรียกว่าไซส์ใหญ่ของจริง
วัดครับ
ให้เขาเดินเลยวันนี้มาดูใกล้ๆเออ
ไปหาเข้าไป
จับก่อน จับเข้าไปเข้าไป เออ
อ่ะ
ไปเข้าไป
นี่ชิงหลิวเราครับ ของจริง
โอ้
โลกว่านะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะไหนดูดิเทียบดิ นี่สุดยอดไอ้หล่อเว้ยไอ้นี่หล่อวะ